พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสพี่น้อง โอ้ย รีดผ้าพอก็แล้ว นี่แหละหน้าแม่บ้านตัวจริง รีดผ้าพอก็แล้ว ตอนนี้เที่ยงตรงพอดีเป๊ะ สิเฮ็ดแนวกินในบ้าน สิพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบปลาดุก ลาบปลาดุกเนาะ ไปเฮ็ดกันเลยจ้า มาลาบกันเลยพี่น้อง อันนี้ปลาดุกเฮากะฟัก ข่อยฟักตอนโคโลเคเลเด้อ ข้อยไม่ชอบแบบว่าตอนน้อยๆ มนๆ นะ มันจั่งได้คุย โอ้ย สิเว้าให้ฟังว่าลืมข่า หัวข่าแหม ซอยข่าใส่นี่คือสิแซ่บคัก แซ่บตาหน่ายเลย ถ้าซอยข่าใส่นำนี่ เฮาก็ใส่พริกนิดนึง เพราะว่าเฮาสิใส่ เพราะว่าเราจะใส่พริกซอยเข้าไปด้วยนะจ๊ะ มาเด้อ มากิน อันนี้ปลาดุกตัวเดียว หนึ่งตัว ย่างไว้เนาะ ย่างไว้แล้วก็เอามะนาวบีบใส่หนึ่งตอนพอ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะจ๊ะ อันนี้คน คนซะก่อน อันนี้มันอาจสิบ่เผ็ดหลาย เพราะว่าฉันสิใส่พริกซอยเป็นเม็ดๆ เข้าไปอีก โอ้ย แค่นี้ก็หอมแล้วเด้อ อันยำบักม่วงส้มใส่เนาะ ก้อยปลาดุก เออ บักม่วงเปรี้ยว บ่ได้เอามาแต่บ้าน ปากน้ำหน่วยหนึ่ง มาเอามาซอยใส่คือสิแซ่บ อันนี้ข้างผักเฮาก็สิมีบักพริก ต้นหอม ผักชี หอมแดง นำมันลงไป อันลาบปลาดุกนี่สิบ่มีน้ำเด้ มันสิแห้งๆ แข็งๆ ตั๊ว เนี่ยปลาดุกโตหนึ่ง ถ้าเฮาไปซื้อ 60 บาทแม่นบ่ ลาบปลาดุกนี่ ซื้อปลาดุกมามื้อนั้นสองตัว สองตัว 35 บาทว่าซั่น ฉันเอามาย่างเอง กลิ่นหอมเชียว มาเด้อ มากินด้วยกัน พี่น้องป้องปาย เอ้า ชิมแล้วก็แซ่บโลดพะนะ ปาดโธ่ แซ่บแล้วบัด อันนี้ผักเฮา นี่ จานผักพี่น้องป้องปาย ว่าสิเอาถ้วยหยังใส่บัด นี่บ่ ผักหลายกะดอก อาจสิเต็มถ้วยอาญะเลย พอดีถ้วยหนึ่ง เด้อบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ เราต้องเอาให้หมด ผักเฮากะสิมีนั่นเนาะ มีผักแข้ง โอ้ย บัก อัน ดอกสะเดา ต้นหอม ผักชี บักถั่ว แล้วก็มะแข้ง <laughs> มะแข้ง มะระขี้นก เอาวางจั่งใดบัด เดี๋ยวจัดก่อนเด้อพี่น้อง ป้องปาย ข้อยจัดก่อนเด้อ บักพริก บักพริกสามสี บักพริกหวานนี่แซ่บๆ เด้ นี่ มาจ้า อร่อย อร่อย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า